สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Puzzle Trade นะครับ ในคลิปวันนี้ผมจะมาพูดถึงราคาของ Bitcoin Ethereum แล้วก็ BNB ครับ เรามาเริ่มจาก Bitcoin กันก่อนครับ เราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้ราคาหลังจากฟอร์มเป็นเทรนขาลงมานะครับ ในช่วงหลายวันนี้เรามีการออกข้างในกราฟนะครับ เนื่องจากราคามีการเทรดอยู่ใน range ที่ high ครับ ก็คือราว 44,000 เหรียญครับ หรือจะมองว่าเป็นเส้นแนวต้านก็ได้ครับ ส่วนราคาที่ low นะครับ low ล่างสุดจริงๆ เราอยู่ที่ราว 33,000 กว่าเหรียญครับ แต่ถ้าลองมองเป็นโซนของแนวรับนะครับ ก็จะอยู่ที่ราว 36,000 เหรียญครับ ซึ่งถ้าลากเป็นเส้นแนวรับแนวต้านอาจจะได้ประมาณนี้ครับ แต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าเส้นแนวรับแนวต้านมันเป็นโซนของราคานะครับ ไม่ใช่เส้น ทีนี้ครับดังนั้นจากที่มีการฟอร์มแบบนี้นะครับ หมายความว่าณปัจจุบันราคาอยู่ใกล้กับเส้นแนวรับนะครับ ดังนั้นเราก็เลยเห็นสัญญาณแรงซื้อนะครับ เข้ามาบ้างนะครับ หลังจากที่เมื่อวันก่อนเรามีการร่วงลงมา ถ้าลองดูในกราฟ 4 ชั่วโมงเราเห็นได้ชัดเจนครับ เริ่มจากการเปิดที่ Indicator RSI เราเห็นได้ว่าเรามีสัญญาณ Divergence ตรงนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ชัดมาก แต่มันก็บ่งบอกได้ว่าโมเมนตัมจากการร่วงของราคาเมื่อวันก่อนมันเริ่มลดลง ดังนั้นมีโอกาสที่เราเห็นราคาทำการออกข้างตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็มีการกลับหัวขึ้นมานั่นเองครับ แต่ก็ต้องอย่าลืมว่าต่อให้เราจะมีการฟอร์มเป็น Divergence มันก็มีโอกาสที่ราคาจะมีการร่วงต่อได้ครับ เพราะว่า Divergence เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงโมเมนตัมที่ลดลงครับ แต่ดังนั้นโมเมนตัมที่ลดลงมันก็ไม่ได้หมายความว่าราคาจะต้องกลับขึ้นไปนะครับ เพราะบางทีราคามันจะทำการออกข้างเพื่อสะสมโมเมนตัมหรือถ้าในช่วงที่เป็นขาลงจริงๆ แล้วมันมีข่าวร้ายประเดประดังเข้ามานะครับ มันอาจจะผลักให้ราคามีการร่วงลงมาต่อได้นั่นเองครับ ดังนั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ผมมองว่า RSI ควรจะใช้กับ indicator อันอื่นๆนะครับ อย่างเช่นพวกแนวรับแนวต้านอะไรพวกนี้ครับ เพื่อบ่งบอกหรือใช้เป็นการ confirm ว่าเราเข้าซื้อหรือว่าเราเข้าขายในจุดที่มีโอกาสในความสำเร็จสูงนั่นเองครับ ดังนั้นผมมองว่าถ้าเรายังไม่มีการเบรกนะครับ เราก็จะมีการออกข้างใน pattern ตรงนี้ไปอีกสักพักหนึ่ง แล้วมีโอกาสที่การฟอร์มเป็น range ตรงนี้ครับ มันจะมีการฟอร์มเป็น pattern อย่างเช่นหนึ่งใน pattern นั้นครับ ก็คือ reversal pattern อย่าง triple bottom ครับ เราเห็นว่าเรามี bottom ด้านซ้ายครับ ตรงนี้ bottom ตรงกลาง แล้วก็ตรงนี้จะฟอร์มเป็น bottom ด้านขวาครับ แล้วเป็น triple bottom เสร็จแล้วนะครับ มีโอกาสที่ถ้าราคากลับขึ้นมา test แล้วเราเห็นการ break ขึ้นนะครับ พร้อมกับก่อนที่จะ break ขึ้นนะครับ ก็ควรจะเห็นการ build up นะครับ หรือว่าการออกข้างในแนวต้าน หลังจากนั้นราคา break ขึ้นนะครับ ผมมองก็เป็นจุดดีที่เราอาจจะหาจุดเข้าซื้อแล้วมีโอกาสที่ราคาจะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองครับ หรืออีกแบบหนึ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับ ก็คือราคาจะมีการฟอร์มเป็น pattern สามเหลี่ยมแบบนี้ครับ หรือว่าซีรีส์ของ higher low นะครับ เข้าใส่เส้นแนวต้านที่ 44,000 เหรียญครับ ซึ่ง pattern นี้ครับก็มีชื่อว่า ascending triangle นะครับ ซึ่งเป็น pattern ที่ราคามีโอกาสที่จะเห็นการ break ขึ้นมากกว่า break ลงนั่นเองครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมมองว่าก็ต้องรอราคาเฉลยนะครับ ว่าเราจะมีการฟอร์มเป็นแบบไหนนั่นเองครับ แต่ในท้ายที่สุดนะครับ ผมคิดว่าการที่ราคามันทำการออกข้างให้เราเห็นนะครับ เป็นสัญญาณที่บอกว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากการฟอร์มเป็นเทรนขาลงนะครับ ที่เรามีซีรีส์ของ lower high มาตลอดนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเราทำการยึด low เก่าได้นะครับ แล้วเราทำการสร้างซีรีส์ของ high หรือว่า low ที่มันเท่ากันแบบนี้ครับ ดังนั้นอาจจะบ่งบอกได้ว่าจากแต่เดิมที่แรงขายมันควบคุมตลาดมาตลอดนะครับ ปัจจุบันนี้เริ่มมีแรงซื้อเข้ามาครับ แล้วถ้าเกิดว่าข่าวในตลาดนะครับ มันเริ่มหายไปแล้วอะไรต่างๆ เริ่มกลับขึ้นมา ผมมองว่ามีโอกาสที่เราเห็นราคาบิตคอยน์กลับมาเป็นเทรนขาขึ้นอีกครั้งครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การเทรดผมมองว่าก็ต้องรอสัญญาณที่แน่ชัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเบรกลงหรือเบรกขึ้นครับ เพราะก็ต้องอย่าลืมว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างผันผวนมากๆครับ เราไม่มีอะไรแน่นอนใช่ไหมครับแม้ทั้งสงครามที่มันยืดเยื้อขึ้นแล้วก็เรื่องของเฟดที่จะประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยดังนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ผมมองว่าตลาดช่วงนี้ครับ ก็เป็นช่วงหนึ่งที่ อาจจะมีความผันผวนมากๆครับ แล้วก็เป็นช่วงที่คาดเดาได้ยากมากๆ ต่อมานะครับสำหรับ Ethereum เราเห็นได้ว่าในกราฟ 4 ชั่วโมงเราจะมีการฟอร์มเป็น pattern สามเหลี่ยมตรงนี้ครับ เราเห็นได้ว่าในกราฟปัจจุบันมีการฟอร์มเป็น pattern ตรงนี้ครับ ซึ่งเรามีการ test เส้น trend line ด้านบนตรงนี้หลายครั้งครับ แล้วก็เช่นเดียวกันกับเส้น trend line ด้านล่างครับ ดังนั้นผมมองว่ามีโอกาสที่เราเห็นราคามีการสั่นอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ครับไปอีกสักพักหนึ่งจนกว่า เราจะมีการเบรกขึ้นนะครับ หรือว่าเบรกลง ซึ่งผมมองว่าการเบรกก็น่าจะมาพร้อมกับ Bitcoin ด้วยเช่นกันครับ เพราะต้องอย่าลืมว่าถ้า Bitcoin มีการ move ครั้งใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงครับ มันก็จะลากเหรียญหลาย ๆ ตัวโดยเฉพาะ Ethereum นะครับ ที่ค่อนข้างจะไล่ตาม Bitcoin อยู่ แต่ถ้ามองกันจริง ๆ จากเทรนด์นะครับ เราเห็นว่า Ethereum มีการอยู่ข้างใต้เส้น EMA 200 ทั้งในกราฟ Daily แล้วก็ 4 Hour ครับ ดังนั้นจากการที่เราเป็นเทรนขาลง ผมมองว่ามันมีโอกาสค่อนข้างสูงที่เราเห็นราคาเบรกลงนะครับ เนื่องจากเทรนด์มันมีโอกาสที่จะดำเนินต่อนั่นเองครับ เราเห็นได้ว่าถ้าในกรณีที่ราคามีการเบรกขึ้นนะครับ มันก็จะทำการเบรกขึ้นจาก EMA 200 ตรงนี้ด้วยครับ ซึ่งอาจจะเป็นจุดที่ผมบอกว่าเทรนด์มีการเปลี่ยนขึ้นมาเป็น long term up trend นั่นเองครับ แต่ในกรณีของการ break down ครับ ผมว่าถ้าเราจะเทรดให้ safe ที่สุดนะครับ ก็ควรจะมองเส้นแนวต้านหรือว่าโซนของแนวต้านตรงนี้ไว้ครับ สมมุติถ้าราคาอย่างที่เริ่มมีการ break down นะครับ ก็มีโอกาสทั้งสูงที่เราเห็นราคามีการร่วงลงต่อตรงนี้ครับ เรามา test ที่แนวรับด้านล่างอย่างเช่นราวๆที่ 1,700 เหรียญครับ ต่อมาในเหรียญ BNB นะครับ เราเห็นว่าราคาของ BNB ก็ ค่อนข้างชัดเจนว่าเราอยู่ใน long term downtrend นะครับ จากการที่เรามีการ break down ใน EMA 200 ในกราฟ daily นะครับ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่า BNB นะครับ มันมีการฟอร์มเป็นเส้น trend line ตรงนี้ครับ ราคามีการ test เส้น trend line ตรงนี้หลายครั้งนะครับ แล้วเราก็มีการเด้งลงมานั่นเองครับ ดังนั้นผมมองว่าหนึ่งในสิ่งที่เราต้องเบรกให้ได้นะครับ ถ้าราคาอยากจะกลับมาเป็นเทรนขาขึ้นก็คือโครงสร้างซีรีส์ของ lower high ในตลาด BNB นะครับ หรือว่าเส้น trend line ตรงนี้ครับ เราลองมาดูที่โซนแนวรับใน BNB บ้างครับ ผมจะลากเป็น Fibonacci retracement จาก high ตรงนี้ครับ หรือว่า all time high ลงมาที่ low ของราคา เราเห็นได้ว่าณเส้น 0.236 นะครับ หรือว่าราวๆ 320 กว่าเหรียญตรงนี้ครับ เป็นโซนแนวรับที่สำคัญมากๆของ BNB นะครับ เพราะเราเห็นได้ว่าถ้าเราเห็นการ break down จากเส้น 0.236 นะครับ เส้นต่อมาคือ 0% Fibonacci นะครับ หรือว่าที่ low ด้านล่างตรงนี้ครับ โซนแนวรับที่ 200 กว่าเหรียญนะครับ ดังนั้นผมมองว่าไม่ว่ายังไงก็ตามครับ ราคาไม่ควรจะมีการ break down ลงมาจากโซนแนวรับตรงนี้ครับ แล้วถ้าราคาจะสามารถถูกเส้นแนวรับตรงนี้ support ได้นะครับ เราจะเห็นราคามีการถูกกดดันนะครับ ให้มีการเบรกไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่ง เพราะเส้น trend line ตรงนี้ก็กดราคาลงมาเรื่อยๆครับ ดังนั้นผมมองว่าในเหรียญ BNB นะครับ อีกไม่นานเราจะเห็นท่าทีของการเบรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเบรกขึ้นหรือเบรกลงนั่นเองครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็เช่นกันครับ ก็คือ ต้องดูท่าทีของ Bitcoin ไปด้วยนะครับ ถ้าราคา Bitcoin มีการเบรกขึ้นนะครับ มันก็แน่นอนว่า BNB หรือว่าเหรียญหลาย ๆ ตัวนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเบรกขึ้นตาม Bitcoin ไปเช่นกันครับ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้นะครับ